จะไปหรือไม่ไป ผมว่าช่วงนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง อีกหนึ่งช่วงที่เป็นการพิสูจน์ว่า เอริก เทนฮาก มัน โอ้ อย่าบอกช่วงพิสูจน์เลย สำหรับผมนี่ตอนนี้ผมไม่ต้องพิสูจน์แล้ว ผมไม่เอาแล้ว
<chuckles>
ผมไม่เอาแล้วตอนเนี้ย
แปลว่าตอนนี้พี่โฟนคิดว่า เทน ฮาก ไม่ไหวแล้ว ต้องไปแล้ว
คือตอนนี้ผมเป็นสภาพแฟนบอลที่แบบว่า มึงจะล้อก็ล้อไป มึงจะยังไงก็คือไร้ความรู้สึกแล้วครับ ผมเป็นภาวะสุญญากาศในเวลานี้อะครับ อืม เพราะว่าเกมชนะมันก็ไม่ได้ชนะแบบสวยงามที่แบบเราจะสามารถแบบชื่นชมได้เหมือนกับฤดูกาลก่อนนะครับ
แม่ก็
ฤดูกาลก่อนชนะมันชนะด้วยการแบบเออแม่งรูปเกมโอเค หรือแม้กระทั่งแบบ มัน มัน มันต่อยอดถึงอนาคตได้ครับ แต่ปีนี้มันชนะแล้วก็เกมนี้มาเสมอ แล้วก็เหมือนเกมล่าสุดเจอสเปอร์ครับ โอ้โห บอลโคตรไร้เสน่ห์เลยครับ ผมเป็นคนที่แบบว่าแพ้ได้นะ แต่ขอให้แพ้แบบแล้วแฟนบอลสามารถแบบชมไงว่า เอ้ย แม่งเกมนี้แม่งเล่นดีว่ะ เออ กูแพ้กูไม่เสียดายว่ะ แต่ไม่ใช่ว่ามึงได้หนึ่งแต้มมา แล้วรูปเกมเป็นอย่างเงี้ย คุณประทับใจเหรอวะ เป็นผมผมยอม ยอม ยอมแพ้ดีกว่าว่ะ กับการที่เล่นให้สวยงามมากกว่านี้ ประมาณนั้น ไม่ชอบไม่ชอบ
แต่
ไม่ชอบสไตล์การเล่นของเอริก เทนฮากอะครับ
อืมใช่แต่
บอลไม่สวยงาม
แต่ว่าคนที่ไม่เอาแล้วก็ทำใจนะ เพราะว่าผมว่าอย่างที่บอกอะ กุมภาถึง ถึงพฤษภาครับ เขา เขาไม่ค่อยปลดโค้ชกัน คือมันมีนะ แต่มันไม่เยอะ โดยเฉพาะถ้า เทน ฮาก นะครับ ชนะแพ้เสมอ ชนะแพ้เสมอแบบเนี้ย ไปจนถึงเมษา อันนี้ก็ทำใจนะว่าจบซีซั่น แต่จบซีซั่นเขาประเมินแน่ แล้วถ้าไม่ติด top four หรืออันดับมันหล่นไปต่ำมากๆ แล้วไม่ได้ถ้วยอะไรเลย ก็มีโอกาสค่อนข้างสูงที่ เทน ฮาก จะไม่ได้ไปต่อนะครับ
อืม
อืม
โห แต่ถ้าเกิดสมมติมึงทำทีมไม่จบ top four นะ แล้วสโมสรยังให้โอกาสนะ มึงแบบ มึงใจดีมากเลยนะ มึงใจดีสุดๆเลยนะ ลงทุนมา สี่ร้อยสิบ ล้านปอนด์นะครับ แล้วมึงตกรอบแรกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก แล้วก็มึงไม่จบ top four อย่างเงี้ย แล้วมึงไม่ได้แชมป์เอฟเอคัพ
อืม
มึงไม่ได้แชมป์คาราบาวครับ ไม่ได้เหี้ยอะไรเลยอย่างเงี้ย แล้วให้คุมทีมต่ออย่างเงี้ย เป็นผมว่าสโมสรมันใจดีเกินไปอะครับ ไม่ได้ ซึ่งผมเชื่อว่าเซอร์จิมไม่ ไม่ปล่อยแน่นอน ถ้าเกิดสมมติว่ามันไม่ได้แชมป์อะไรเลย แม้แต่รายการเดียว แล้วก็หลุดจาก top four อะครับ ยังไงก็ไปแน่ๆเอริกเทนฮาก
มีโอกาส มีโอกาสที่จะต้องเปลี่ยนนะครับ อันนี้ อันนี้อันนี้เรา
ครับ
<chuckles> ใช้คำว่าเราไม่ได้ไปนั่ง ผมแล้วกัน ผมไม่ได้ไปนั่งไล่หรืออะไรนะ มันมองที่ผลการแข่งขัน
อืม
ซึ่งนักข่าวต่างประเทศเราก็บอก คือถ้าจะปลดเนี่ย มันต้องแบบแพ้รวด รวด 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 จริงๆอ่ะ ซึ่งแบบผลงานเทนฮากไม่ใช่ไง ใช่ป่ะพี่โฟน
อืม
มัน มันชนะวิลล่า ชนะวีแกน เสมอสเปอร์ แพ้ มันสลับแพ้ชนะ แพ้ชนะ คือแบบนี้มันก็คือใช้คำว่าไงดีอ่ะ มันเป็นผลการแข่งขันที่มันไม่ได้แบบรวด รวด รวด หรือตก
เราเราคือที่พี่พี่
เหวขนาดนั้นน่ะ
มีท่านผู้ชมมาถามผมเมื่อคืนนี้ว่าแบบ
อืม
อาร์มลองมองใน ในเวที่แบบจะติด top four ไหม อ่า ว่าแบบถามผมอะนะว่าต้อง ต้องเก็บให้ได้กี่คะแนน ปกติมาตรฐาน Top โฟร์ คือ เจ็ดสิบ คะแนนนะครับแต่ละปี
อืม
ตอนนี้เรามี สามสิบสอง ใช่ไหม เหลือโปรแกรมการแข่งขันอีกประมาณ สิบเจ็ด นัดถูกเปล่า ตอนนี้แมนยูแข่งไปยี่สิบเอ็ด
อืม
เหลือประมาณ สิบเจ็ด นัด ตอนนี้เรามี สามสิบสอง ถ้าเกิดเรายึดมาตรฐาน อะ เจ็ดสิบ แต้มอะ มาตรฐาน Top โฟร์ อะ เอา เจ็ดสิบ แต้มไว้ก่อน เท่ากับแมนยูต้องชนะต่อจากนี้นะ สิบสองถึงสิบสาม เกมจาก สิบเจ็ด เกมอะ สิบสอง หรือ สิบสาม จาก สิบเจ็ด เกมที่เหลือในพรีเมียร์ลีก อ่า ท่านผู้ชมคิดว่าเป็นไปได้ไหม ถ้าเรายึดจากมาตรฐาน เจ็ดสิบ แต้มติด Top โฟร์ ของแต่ละปี
ยาก ยากแล้ว เอาแค่ตอนเนี้ยความสม่ำเสมออะ คุณชนะติดต่อกัน สอง นัดได้หรือยัง คุณตาม
อืม
ส คุณตามสเปอร์ คุณตามอาร์เซนอล แปด คะแนนอะ
อืม
ด้วย ด้วยการตามแบบเนี้ย คุณต้องชนะรวด ๆ ๆ ๆ แล้ว นับตั้งแต่แพ้
อืม
Newcastle มาเนี่ย ยังไม่เคยชนะติดต่อกันเลย คุณจะไปหวังอะไรกับ
อืม
Top โฟร์ อันนี้ก็ต้องว่ากันตรง
ชนะติดต่อ สอง นัดมันยังยากเลย คุณคิดดูอะมันอยู่ใน
ๆใช่
ไม่รู้ไม่รู้จะเอาใจช่วยยังไงว่ะ
ยุคแมนยูชนะติดต่อสอง อืม
ใช่
จริง ๆ นะเว้ย ผม ผมไม่รู้ผมจะเอาใจช่วยเขายังไงว่ะ
อืม
อืม ใช่ ไม่ ไม่รู้จะเอาใจช่วยยัง ไง นะครับ แต่อย่างที่บอกแหละ ถ้า ถ้าจะต้องปลดอะนะ ก็ต้องแพ้ทั้งกุมภาอะ อันเนี้ยผมว่ามีโอกาส อืม
อา
แต่ทีนี้พอแพ้เสร็จปุ๊บ ก็ ก็ต้องมาดูกันว่าใครจะมาแทน มันต้องรักษาการอยู่แล้วแหละนะครับ เพราะว่าพอมันเป็นช่วงกลา อ่า ปลายซีซันน่ะ ไม่มีโคชระดับท็อปคนไหนเขายอมมาคุมหรอก อืม มันก็ต้องหาแบบรักษาการ เอ่อ Carrick จะทิ้งงานที่ Boro ไหม แต่ Boro ก็มีสิทธิ์ Play-off นะ มันก็ต้อง
อืม
ต้องว่ากันไปนะครับ
อืม
หรือเอาคนที่มันว่างงานอยู่ อะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
ขวัญใจอาร์มไหม เสื้อข้างหลังหรือเปล่า อะไรอย่างเงี้ย เขาไม่มีทีมคุมด้วย
โอ้โฮ อย่าเลยพี่มือไม่ถึง
โอ้ยัง
เอามาโดน
มือ
<laughs>
โดนไล่เสีย
มือ
เสียตำนานเปล่า ๆ ไม่เอาอะ
<laughs>
อย่าเลย
ใช่
ขนาด Birmingham ยังโดน
อย่าเลย
ๆ ๆ มันต้องหาคนรักษา
ไล่ออกเลย
เบอร์มิงแฮมยังไม่รอด
มันต้องหาคนรักษาการครับ ถ้าปลดเดือนกุมภานะ
อืม แต่แต่ แต่ถ้าเกิดสมมุติรักษาการนะ ผมอยากให้เป็น
อืม
Ole Gunnar Solskjaer นะ ผมอยากให้เขากลับมากู้
อืม
กู้หน้าอีกครั้งหนึ่งนะ
อืม
แล้วก็แต่
เฮ้ยแต่ แต่แต่ก็เริ่มมีคน คนคิดแบบนี้เยอะนะ
อืม
อืม
ให้โอเล่มารักษาการ
ผมว่า ผมว่าชั่วโมงเนี้ย Ole คุมทีมดีกว่า Erik ten Hag แน่ ๆ อะครับ ความรู้สึกผมนะ แล้วก็ แต่ไม่ใช่ว่าคุมทีมตลอดนะ ผมว่าถ้าเกิดคุมทีมตลอดบารมีของ Ole มันก็ยังสู้ Pep Klopp ไม่ได้ อย่างที่ผมบอกสเปกของแมนยูตอนเนี้ยมันต้อง Carlo Ancelotti คนเดียว คนอื่นยากมาก ยากมากจริง ๆ ยังนึกไม่ออก อืม
ถ้า Carlo Ancelotti ถ้า
แต่อยากได้แบบ
Carlo Ancelotti ก็รอไปครับ เขาต่อสัญญากับ Real ไปแล้ว จบแล้ว
อืม
อืม เอาใครอะ เป๊ปคล็อป
confirm แล้วเหรอ?
Confirm แล้วเหรอ?
เออแฟนแมนยู ข่าวมันออกตั้งนานแล้วพี่โฟน ต่อสัญญาเรอัลมาดริดไปแล้ว
ต่อสัญญาไปแล้ว
อ้าวแต่
ใช่ ต่อไปแล้ว บราซิลเขาไม่ได้คุม บราซิลเขาก็ตั้งโคชใหม่เขาไปแล้ว
ใช่ๆ ๆ ถูกต้อง ๆ แต่ Ancelotti มัน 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 มันต่อสัญญา มันประกาศแล้วเหรอ?
ข่าวมันออกแล้ว ไม่แน่ใจว่ามีการประกาศหรือยัง
แล้วไม่มัน มัน Official ยังล่ะ
Official อะ
เออ มันก็ยังไม่ Official ใช่ไหมล่ะ?
แต่ว่าสื่อระดับสูงเขารายงานไปแล้วว่า Ancelotti ต่อสัญญากับเรอัลมาดริด
อืม แต่มันก็ต้องรอ Official ด้วยไง ถ้าเกิดสมมุติมัน Official จริง ๆเออมันก็จะแบบ
อืม
เออ ว่าไปอย่าง ใช่ไหมล่ะ อืมแต่ว่า
อืม ใช่ มันยาก
ก็ แต่ถามว่า มาดริด มาดริดตอนเนี้ยมัน มันมีเสน่ห์น่าคุมไหม
อืม
คุณลองนึกดูว่าคุณเป็นโคชอะครับ แล้วมาดริดตอนนี้อะครับ คุณน่าคุมไหม คุณมีนักเตะดาวรุ่งอยู่ในทีมให้เลือกใช้งานอะครับ วินิซิอุส โรดริโก้ จู๊ด เบลลิงแฮมชูอาเมนี่
อืม
คามาวินก้า บราฮิม ดิอาซ มีไอ้กูแล เด็กไอ้ของตุรกีอะครับ มันน่าคุมมากเลยนะ
อืม
กับมาเลือกรับงานเสี่ยง ๆ คุมทีมกับแมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ดอะครับ
อืม ตั้งแต่ตั้งแต่ปลาย
เออเป็นเรานี่
ปลายปีที่แล้วแล้วพี่โฟน สื่อทุกสื่อลงหมดแล้ว
อืม
พร้อมกันหมดแล้ว อืม ต่อสัญญาแล้วครับ
Confirm แล้วเนาะ
คอนเฟิร์มคอนเฟิร์ม
แล้วไอ้ Official สโมสรมันขึ้นยัง มีไหม?
มันน่าจะขึ้นแล้วแหละ <chuckles> เขารายงานกันหมดแล้ว
ลองเซิร์ชให้หน่อยได้ไหม?
เขาต่อสัญญากับมาดริดเนี่ยใช่ไหมคาไอ้
อืม เออต่อแล้ว
อืม
ต่อแล้ว
Ancelotti
นี่ไง Official Announcement Ancelotti sign new contract renewal
Official
อืม
ต่อแล้วครับ
โอเค จบ
คอนเฟิร์ม คอนเฟิร์ม แล้วก็แฟนแมนยูก็จะบอกว่าระดับแมนยูต้องเอาเป๊ปคล็อปมาคุม
อืม
ซึ่งมัน มันเป็นแฟนตาซีอ่ะทุกคนเป็นไปไม่ได้นะครับ ต้องระดับเป๊ปคล็อปเท่านั้นแมนยูจะกลับมายิ่งใหญ่ คือสุดท้ายคุณก็ต้องหา
แฟนตาซี
คุณก็ต้องหาคนใหม่อ่ะ ใช่ไหมซีดานอ่ะเดี๋ยว
ซีดานด้วยแฟนตาซี
เดี๋ยวก็มีในแชท เดี๋ยวก็มีมาซีดาน ซึ่งแบบ
อืม
มัน <chuckles> ถ้าซีดานเขาจะมาเขามานานแล้ว อันนี้ที่ผมพูดก็ไม่ได้แปลว่าแบบ เอ่อ กลายเป็นกูไปเล่นมุกว่าแบบไม่มีใครมาคุมหาคนแทนไม่ได้ เออ คือถ้ามันผลงานมันไม่ได้มันก็ต้องปลด แต่การแต่การหาคนที่จะมาแทนเนี่ย
อือฮึ
มันก็ไม่ใช่ มันก็ไม่ใช่เรื่องที่คุยกันนาทีสองนาทีแล้วจบ ไม่ใช่ว่า เออ เป๊ปสิ เอาคล็อปสิ เอาอันเช่สิ เอาซีดานสิ ใช่ไหม มันก็มี มันก็มีหลายชื่ออะ แม่มันก็จะเป็นรองๆลงมา อ่ะ เดชาบี้ อย่างเงี้ย หรือไม่ก็โค้ชระดับทีมที่ไม่ได้ เอ่อ ใหญ่โตมาก แต่กำลังพัฒนาตัวเองขึ้นไป อะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เกลส์มันเขาไปคุมเยอรมัน ใช่ไหม เขาก็ไม่มาตอนนี้หรอก เออ มันก็เหลือ
อืม
อ่ะ ฟลิก อ่ะ ชื่อสุดท้ายแล้ว ฮันส์ ดีเทอร์ ฟลิก นะครับ ก็นั่นแหละ เชลซีเขาจะยังไงกับพอชอะ มาลอมาล่ออยู่อ่ะ <chuckles> ก็ถ้าเชลซีเขาชิงก่อน เขาไปเอาฟลิกมาก็จบ ใช่ไหม
อืม
อืม ชาบี้ อลอนโซ่ก็เด็กเก่าหงส์นะฮะ
ยาก ไม่มาหรอก
คอนเต้ก็ คอนเต้มาแล้วทีมเซอร์จิมจะโอเคไหมอะฮะ
คอนเต้ผมว่าเขาหาทีมคุมในอิตาลีต่อ
อืม
ถ้าให้ผม
อืม
อืม
เดานะ ให้ผมเดาคอนเต้อะ
คือถ้าเป็นสถานการณ์ทรงนี้อะ
อืม
ผมว่าแม่ง มีโอกาสสูงมากเลยว่ะอาม เกรแฮมพอตเตอร์เนี่ย
พี่ถ้ามันเป็นเกรแฮมพอตเตอร์อะ ผมขอเป็นเทน
เออ
ฮาก ต่อ อันนี้ไม่รู้นะ อาจจะแบบ คือถ้าผมรู้ว่ามันเป็นเกรแฮม พอตเตอร์อะ ผมจะให้โอกาส เทน ฮาก อีกปีหนึ่งปีหน้า แล้วรอบนี้มึงเสริมดีๆนะ
อืม
เอาแบบดีๆเลยนะ เออ
อืม อืม
เอาแบบให้มัน ให้มันไอ้นี่หน่อย ให้มันได้น้ำได้เนื้อหน่อย แล้วก็ปรับวิธีการเล่นให้มันแบบไอ้นี่หน่อย
อืม แล้ว แล้วถ้าคุณจะเอาโคชดาวรุ่งมาเนี่ย มันก็เสี่ยงนะ เพราะตอนแรก ๆ ผมบอกเลย ว่า ตอน เทน ฮาก คุม อาแจ็กซ์ เนี่ย โอ้โฮ ไม่เป็นแบบนี้ กระแสแฟนบอลไม่เป็นแบบ นี้ ผมพูดเลย
เออ ไม่ใช่ไม่ ใช่
ไม่ใช่แบบนี้เลย <chuckles> จริง ๆ นะครับ อืม เอาโคชดาวรุ่งมาเนี่ย มัน หรือโคชที่มันแบบ เฮ้ย ทำทีมนี้เริ่มมีแวว แล้วมาคุมแมนยู อะไรอย่างเงี้ย ยาก ยาก ปัจจัยในการคุมแมนยูมัน
อืม
มันเยอะนะครับ มันเยอะ มันเยอะ
อืม
อืม